สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ท่านครับ ยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ YouTube ช่องเบนซ์รถไถซิ่งนะครับ ครับมื้อนี้นะครับกสิมาเว้าถึงนะครับ เป็นหยังนะครับกากบาทปั่นนะครับ จังแตกแตกเร็วนะครับ จังแตกเร็วนะครับ จังแตกเร็ว แตกบ่อยนะครับกะ มาเบิ่งนะครับ สาเหตุหลักๆกะเพราะว่านะครับ เพราะว่าเฮาตั้งนะครับเฮาตั้งแขนกลางบ่ได้นะครับตั้งแขนกลางบ่ได้แล้วมันเกิดอิหยังขึ้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันงัดนะครับ มันงัด นี่ครับ มันสิงัดนะครับ ถ้าเราตั้งแขนกลางนะครับ ถ้าเราตั้ง กลมลงแห้งนะครับกลมลงแห้ง มันก็งัดคือเก่านะครับกลมแห้งก็งัดนะครับ ไปหลังแห้งก็งัดนะครับต้องอยู่ ในระดับที่พอดีนะครับ พอดีในที่นี้นะครับ หมายถึงนะครับ หมายถึงโรตารี่นะครับ บ่บ่กลมมาหนาแห้งครับบ่ลงไปหลังแห้งนะครับก็ควรตั้งอยู่แบบเสมอนะครับ ให้มันเสมอ ขนานไปแบบนี้เลยนะครับ ขนานไปกับรถนะครับ บ่ต้องก้มหน้าแห้งก้มหลังแห้งนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ มัน ถ้าว่าปั่นบ่เรียบนะครับ มันบ่ได้มันบ่ได้เกี่ยวสำหรับผมนะครับบ่ได้เกี่ยวกับแขนกลางนะครับถ้าตั้งแขนกลางไปหลังแห้งหรือว่าไปหน้าแห้งครับ มันสิงัดนะครับ งัดแล้วกากบาทก็แตกเร็วนะครับสำหรับผมนะครับ ถ้าอยากให้เขานะครับ ให้มันเข้าแห้งครับ มันก็ มันก็ลงแค่มันลงได้แหละครับโรตารี่นะครับ ถ้าตั้งมาหลังแห้งตั้งมาหลังแห้ง ฝามันก็กดแห้งนะครับ ฝามันกดแห้งไปที่นี่ พอฝากดแห้งนะครับ กำลังรถนะครับ มันก็สิตกนะครับ ถ้าปั่นหน้าหน้าต้มนะครับ หน้าน้ำ กำลังรถมันก็สิตกนะครับ นี่ครับ ของผมก็สิตั้งประมาณนี้นะครับก็สิบ่ได้กดมาหลังแห้งนะครับ นี่ครับ ก็สิขนานนะครับ ขนานไปกับรถนะครับบ่ได้บ่ได้ไปหน้าแห้งบ่ได้ลงมาหลังแห้งนะครับ ขันมาหลังนะครับ มาหลังหางก็สิต่ำนะครับ มันเพราะว่ามันลงมาต่ำนะครับ เราต้องตั้งให้มันขนานนะครับ ตั้งให้ขนาน แล้วก็ สาเหตุนะครับ ที่กากบาทแตกบ่อยนะครับ ก็เพราะว่าหยังนะครับ ปืนกากบาทนะครับก็เพราะว่า เราตั้งแล้วเพลามันงัดกันนะครับ มันงัดกันแล้วเราเวลาเราใส่งานนะครับ เวลาเราปั่นเวลาเรายกโรตารี่ขึ้นนี่ เราบ่ได้ปิด เกียร์ พี ที โอ นะครับ คือตัวนี้ทำงานตลอดนะครับ มันงัดนะครับ มันงัดมันทำงานตลอด คือ เรายกขึ้นนะครับ มันก็สิยังหมุนนะครับบ่แม่นว่าบ่หมุนนะครับ มันหมุนนะครับ แต่ว่ามันมีเสียงนะครับ มีเสียงอยู่ช่วงนี้นะครับ ปอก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 นะครับ เวลาเราวางผานปั่นลงนี่ จังมันเงียบนะครับวางลงสำใดสำหนึ่งจังมันเงียบนะครับ ถ้าเอาขึ้นมันดังนะครับก็แสดงว่ามันงัดนะครับ มันงัดก็ควรที่สิตั้งนะครับตั้งแขนกลางในนะครับตั้งบ่ให้มันงัดนะครับ เอาแค่มันบ่ดังนะครับ แบบนั้นนะครับกากบาทนี่สิใส่ได้ด้นนะครับ ตัวนี้ผมใส่มากอะ ตั้งแต่ ตั้งแต่มากับรถนะครับกะรวมๆกะ สิบ สิบปีนะครับสิบปีก็เพิ่งได้เปลี่ยนไปเทื่อนึงนะครับเทื่อนึง วังส่วงห้าปีนะครับกากบาท ตัวนี้ผมใส่ได้ห้าปีนะครับ ห้าปีจะมาแตกนะครับห้าปียังมันแตก แตกเพราะว่าหยังนะครับเพราะว่า ผมกะบ่ได้อัดจระบีนะครับใส่งานอย่างเดียวนะครับ นี่ครับตัวนี้ก็ได้แล้วครับห้าปีคือกันครับห้าปีสิเข้าหกปีแล้วครับตัวนี้ ก็ยังใส่งานได้ปกตินะครับบางคนก็ ไปเปลี่ยนมาบ่พอคราวก็แตกนะครับบางคนก็จีกมันนี้นะครับก็คือว่ามันงัดนะครับมันงัดมัน มันงัดนะครับก็คือกากบาทมันงัดนะครับงัดกับเพลานะครับ ถึงมันสิเป็น กากบาทนะครับ แต่โอกาสงัดมันก็มีนะครับก็ คล้ายๆกับเพลารถยนต์นะครับถ้ามันตกลงมันก็งัดนะครับ ก็มีเสียงคือกันนะครับก็หลักการเดียวกันล่ะครับ ครับก็มันก็เป็นหลักการเดียวกันนะครับ ลงงัดนะครับเป็นหลักการกับเดียวกันกับพวกรถกระบะนะครับพวกเพลานี่นะครับกากบาทสิแตกบ่แตกนะครับ กะโรตารี่ก็คือกันนะครับโรตารี่ก็คือกันนะครับถ้ามันไปหน้าแห้งหรือมาหลังแห้งจังซี่มันก็งัดนะครับโอกาสสิแตกมันก็มีนะครับ แต่ของผมนี่ผมตั้งมาประมาณนี้นะครับก็บ่แตกนะครับแต่ของหมู่เขานี่แตกนะครับแตกไปสะๆอยู่ครับแต่ ของผมบ่แตกนะครับ ก็ใส่ได้ด้นนะครับ บางคนก็จีกนะครับเพราะว่ามันตั้งแล้วมันงัดนะครับ มาหลังแห้งมันก็บ่ดีไปหน้าแห้งมันก็บ่ดีนะครับควรตั้งอยู่ในระยะที่มันพอดีนะครับ ก็คือให้มันขนานไปนะครับอย่าให้มันกลมไปหน้าแห้งนะครับอย่าให้มันกลมไปหน้าไปหลังแห้งนะครับ นี่ครับก็สิมีประมาณนี้นะครับสำหรับ เป็นหยังนะครับกากบาทยังแตกแตกเร็วนะครับแตกเร็วแตกไวนะครับ เปลี่ยนมาแล้วก็แตกคือเก่านะครับก็คือว่าเขาตั้งแขนกลางบ่ได้ครับสรุปง่ายๆนะครับเขาตั้งแขนกลางบ่ได้นะครับ โอกาสที่มันสิแตกก็ ก็หลายนะครับถ้าเขาตั้งแขนกลางบ่ได้ก็คือมันงัดนะครับมันงัด งัดไปงัดมาบ่พอเข้าก็แตกนะครับ ก็ ควรตีตั้งแขนกลางนะครับให้มันอยู่ในระยะที่พอดีนะครับ นี่ครับก็บ่ให้มาหน้าแห้งมาหลังแห้งนะครับให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับขันมาหน้ามันก็งัดนะครับ มาหน้าแห้งมันก็งัดนะครับไปหลังแห้งมันก็งัดนะครับ นี่ครับก็สิประมาณนี้นะครับโอเคครับผมคันมาคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม YouTube นะครับช่องเบนรถไถซิ่งแล้วก็แฟนเพจเบนรถไถซิ่งนำนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับขอบคุณครับ